อืม
สรุปแล้วเนี่ยเหล้าขาวอ่ะคือวอดก้าเวอร์ชั่นไทยใช่ปะ
อืม
คือสีมันก็ใสเหมือนกัน
อืม
หรือว่าดีกรีอ่ะมันก็คือแรงเหมือนกันคือเทออกมาก็สีเดียวกัน
เออ เออ จริงสิ่งที่มันเหมือนกันอ่ะก็คือมันใสเหมือนกันอย่างเดียวเลย
อืม
ล้วนๆเลยแต่ว่าจริงๆอ่ะที่มาเป็นจุดที่ทำให้มันต่างกันส่วนใหญ่อะวอดก้ามันมาจากรัสเซียเนาะแล้วเขาก็จะใช้ผลไม้เมืองหนาวซึ่งก็คือมันฝรั่ง
อืม
คือมันฝรั่งอ่ะมันปลูกได้ที่รัสเซียมันปลูกง่ายอะไรเงี้ยเขาก็จะใช้พวกมันฝรั่งธัญพืชมาทำทีเนี้ยสิ่งที่เขาอ่ะอยากได้ที่สุดของวอดก้าคือทำไงก็ได้ให้มันบริสุทธิ์ที่สุดไม่มีรสไม่มีกลิ่นส่วนต่างกับเหล้าขาวยังไงเหล้าขาวส่วนใหญ่ของไทยเนี่ยทำมาจากข้าวหรือว่าผลไม้อื่นที่หาได้ในเมืองไทยเช่นมะพร้าวอ้อยอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเขาไม่ได้กลั่นจนมันบริสุทธิ์มากขนาดนั้นเขาจะคง character ของมันไว้จะมีกลิ่นมีรสชาติที่ยังนึกถึงผลไม้ชนิดนั้นๆอยู่เพราะเงี้ยมันก็เลยเป็น
อืม
character ของเหล้าขาวที่มันแตกต่างชัดเจนจากวอดก้า
get เลยค่ะแต่ถ้าอยากรู้เรื่องสุราชุมชนและคราฟต์เบียร์ของไทยมากยิ่งขึ้นมาเจอกันที่เมรัยไทยแลนด์วันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ชั้น ห้า เอ็มสเฟียร์ค่ะ
เออแล้วเราเคยกินเหล้าที่ทำจากข้าวเหนียวอ่ะ
เฮ้ยไม่เคยมีด้วยเหรอพี่
มีเป็นของโบราณของไทยเลย
อืม อืม
อยู่ในไห
เออ
ไม่ใช่ปลาร้าด้วย
อืม
เอาหลอดดูดจริงเดี๋ยวรอดูตอนหน้าครับ